สำหรับวันนี้เราก็จะ พาทุกท่านมาร่วมงานบุญทอดกฐิน ที่วัดเสาธงเก่า ตำบลเสาธง อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก็มาชมบริเวณ ลานวัดลานบุญ ที่จะทอด กฐินกันในวันนี้ ก็เป็นเต็นท์โรงทาน สำหรับผู้มาร่วมบุญได้ทานอาหารกัน วัดเสาธงเก่าก็เป็นวัดที่ติด กับ แม่น้ำลพบุรี ในฤดูฝนบางปี ลานวัดก็จะ น้ำก็จะท่วมนะ เป็นแม่น้ำ ลพบุรีนะ ก็มาชมบริเวณวัดนะ ก่อนที่เราจะไป ขึ้นสู่ศาลา บริเวณ ตั้งองค์กฐิน อันนี้ก็เป็นมุมด้านบนศาลา ก็จะเห็นว่า โรงทานโรงอาหารที่ศรัทธาสาธุชนนำมาร่วมบุญนั้น มี มากมายหลาย เจ้าภาพนะ เดี๋ยวด้านบนศาลาก็จะมีการทำพิธีบายศรีสู่ขวัญนะ สำหรับประธานทอดกฐิน ในปีนี้ แล้วก็ผู้มาร่วมบุญทอดกฐิน ทุกท่านนะ
ผู้เกาะไก่บุญวิหา ให้พระขวัญเจ้าเข้ามาสู่ วันนี้อยู่ให้เจ้าเข้ามาหูอาจจะในวันนี้ก็การเติดคอยจะเชิญตึงพงมาผู้เพิ่นขี่มาแก้วมาฮอดแล้วว่าให้คอยพูดขวัญวันนี้จึงจักสู่ ว่า มาอยู่ ขวัญเอ๋ยขวัญเจ้าไปอยู่นางน้ำป่ากายมามือนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปอยู่นาต่างดาวกายมามือนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปซุ้มสาวซุ้มบ่าวอ่อนหน่อยกายมามือนี้วันนี้ว่ามาเยอะขวัญมือ
วันนี้จึงได้นำสาธุชนนั้นมาเป็นเจ้าภาพนะที่จะได้ประกาศในการทอดกฐินร่วมกันขบวนเชิญคืนกองยาวเดี๋ยวเตรียมความพร้อมด้านล่างเลยนะหามุมที่สงบหน่อยแล้วกันตรงไหนที่ร่มตรงไหนที่สบาย ที่จะให้คณะเจ้าภาพเราได้เชิญองค์เทพยดาท่านลงมาได้รับทราบก็ตรงนั้นแหละตรงที่บริสุทธิ์ที่ดีที่สุดแล้วนะเฉพาะเจ้าของโรงทานขณะนี้ ว่างเปล่าเนาะ ถ้าเรารับประทาน ก๋วยเตี๋ยวเรือ ยังมีอยู่นะเมื่อกี้สักครู่ท่านมาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือยังมีให้ท่านได้ ชื่นชมอยู่นะบริเวณด้านข้างนั่นแหละก็ชื่นชมได้เลยละ เอาข้างล่างแกมันโหมลงไปก่อนก็ได้นะว่าไปเรื่อยๆพลางๆก่อน ฉะนั้นเจ้าภาพเจ้าของโรงทานก็ดีนะ โรงทานหมดแล้วอาหารหมดแล้วจะมาบูชาพระไตรกฐินด้านบนเลยนะ เออเอากำไรบุญที่ได้ออกโรงทานไว้ที่อื่นนะมาทำบุญมาร่วมบูชาพระไตรกฐินข้างบนนี้นะยังมีอีกเป็นจำนวนมากเลย นะซึ่งจะ นะเออเชิญนะท่านใดยังไม่ได้บูชาเขาบอกว่าบูชาเป็นทรัพย์นี่นะ บูชาให้ทรัพย์แล้วจะได้รับทรัพย์ต่อไป รับทรัพย์ที่เรารอกันคือวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก ที่คนไทยรอกันนั่นนะความหวังของคนไทยอันแท้จริงเลยหนึ่งกับสิบหกนี่แหละนะ พลาดไม่ได้อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ถ้ามาวันที่หนึ่งเมื่อไรวันที่สิบหกเมื่อไรก็ต้องมาเจอกัน นะนี่แหละก็คือสง นั่นนะก็บอกว่าอย่างเช่นว่ากฐินยังต้องใส่ซองขาวนะ ข้าวยังต้องใส่หม้ออานิสงส์ของบุญจะเกิดแต่ก่อนเราก็ได้มาทำบุญร่วมกันอานิสงส์ร่วมกันกับวัดเสาธงเก่านะ วันนี้นะจึงได้มีคณะศรัทธาสาธุชนท่านทั้งหลายที่เป็นเจ้าภาพบุญ โดยการนำของคณะเจ้าภาพประธานสายบุญประธานสายเอกประธานสายโท ประธานสายตีประธานสายตะกตวาด้วยนะเป็นเจ้าภาพด้วยกัน จากนั้นเชิญเจริญศรัทธานะคณะเจ้าภาพสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายนะทีเดียวนะ นอกจากมีรายชื่อรายนามที่ปรากฏแล้วเจ้าภาพเจ้าของโรงทานที่จะประกาศอนุโมทนา นี่แหละครับก็คือร้านตัดผมวันนี้มาเปิดบริการร้านตัดผมให้ฟรีด้วย ร้านตัดผม ไอ แอม บาร์เบอร์โดยช่างทองนครหลวงตัดฟรีนะ ตัดวันนี้ฟรีแต่วันต่อไปต้องมาทำบุญด้วยเด้อ ก็บอกว่าเนี่ยร้านตัดผมนี่คืออาชีพที่สูงนะอาชีพที่สูงอาชีพบนศีรษะคนนะสูงส่งที่สุดแล้วนะ หาอาชีพอะไรที่สูงส่งอย่างนี้ไม่ได้แล้วเนาะ ฉะนั้นการจะสูงจะส่งให้สูงส่งมากขึ้นไปก็คือมาทำบุญเนี่ยร่วมบุญด้วยกัน นั้นบุญใหญ่บุญยิ่งก็คือบุญเทศกฐินนะ นะ ลง หนูน้อยโรงเรียนที่ไหนโรงเรียนเสาธงนะเนี่ย เป็นโรงเรียนที่อยู่ในเขตอุปถัมภ์ของวัดเสาธงเก่า โดยหลวงพ่อพระครูสุวัฒน์ธรรมานุวัฒน์ในอุปถัมภ์มาโดยตลอดทุกๆปีนะก็จะให้ทุนการศึกษา นะเพราะว่าทุนการศึกษา
สำหรับช่วงนี้กำลัง เตรียม การแห่องค์กฐินกัน เราก็มาชมความงามของอุโบสถวัดเสาธงเก่ากัน ก็เป็นอุโบสถที่สวยกระทัดรัดนะ เดี๋ยวอีกสักครู่จะมีการแห่องค์กฐินรอบอุโบสถ สามรอบนะ
ทรัพย์แล้วนะเป็นจะเป็นทั้งแบงค์เป็นเหรียญและเป็นปัจจัยสี่เลยตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาได้เลยนะครับอันนี้ร่วมกับคณะเจ้าภาพด้วยกันนะก็เจ้าภาพที่มาร่วมเป็นเจ้าภาพอาจารย์วิชัยโคติรันท่านก็ให้ญาติว่าเออได้เป็นเจ้าภาพร่วมกันในการเช่าในการซื้อพระไตรอันเป็นไตรประธานเอกเลยนะกฐินให้พระท่านได้ครองเป็นพระไตรกฐินได้ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาเลยเนี่ยครับแต่ถ้าไม่มียืมสกิดคนข้างๆก็ได้ว่าเออเอามาซื้อพระไตรหน่อยมาทำพระไตรหน่อยถ้าไม่มาก็เขียนรายชื่อบัญชีไว้แล้วกันนะเดี๋ยวจะได้ส่งมาบัญชีทางออนไลน์หรือทำบุญทันสมัยเนี่ยก็เราทำบุญไฮเทค <laughs> สมัยกรุงสุโขทัยเป็นราชธานียังไม่มีนะสมัยนั้นนะแต่เราก็สืบทอดประเพณีปฏิบัติกันมาโดยตลอดว่าในเสาวัดเสาธงเก่านี้นะประธานสายบุญคณะเจ้าภาพคืออาจารย์วิชัยคชหิรัญนี้ท่านนำประธานคณะสายบุญร่วมกัน ก็เลยโปรดโอกาสอนุญาตให้เราได้เป็นเจ้าภาพบุญด้วยกันซื้อเช่าพระไตรกฐินร่วมกันกับคณะประธานเจ้าภาพ นะเลิกก็ซื้อได้เลยตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธา นะครับตามกำลังศรัทธาของท่านดังนั้นเดี๋ยวจะเข้าสู่ในพิธีที่เราจะได้ประกอบพิธีในการทอดกฐินนะหรือถวายกฐินนะที่วัดเสาธงเก่าโดยประธานสายบุญประธานสายเอกในการนำกฐินมาทอดที่วัดเสาธงเก่านี้โดยการนำของอาจารย์วิชัยคชหิรัญ พร้อมด้วยคณะครอบครัวสังมงคลคณะของครอบครัวเลิกเกียรติครอบครัวดนตรีไทยครอบครัวหวานฉ่ำครอบครัวชูสารครอบครัวทรงอยู่ครอบครัวมาลัยมีครอบครัวเทียนเลิศครอบครัวศรีพมรครอบครัวสัมพันธ์พาณิชย์ครอบครัวจันทร์ศรีทองครอบครัวจันเลิศครอบครัวเครือจันทร์ครอบครัวโชติช่วงครอบครัวสตางกูลครอบครัวม้ามงคล ครอบครัว แข็งงาน ครอบครัว วิชา และครอบครัว เดี๋ยวมันเยอะเนาะสาธุด้วยนะครอบครัวเจริญชัยสกุลครอบครัวบัวสันเทียครอบครัวพันวะครอบครัวรักขวัญครอบครัวแผงสอนครอบครัวเจริญครามครอบครัวบุญญาการจนะครอบครัวภูลสวัสดิ์ครอบครัวยานจันทร์ครอบครัวสัมมาขันธ์ครอบครัวสัญชาติครอบครัว คุณปางถึงสุขนะครอบครัวปานเปรครอบครัวเฉลิมทิพย์ครอบครัวบุญรัตไทยครอบครัวชูสมบัติครอบครัวดวง ทองรักครอบครัวเต็มเปี่ยมครอบครัวก้อนทองคำครอบครัวฉัตรไทยครอบครัว วันนเผือกครอบครัวช่องทองครอบครัวดำขำนะ และ ทุกครอบครัวที่ไม่มีชื่อแต่ถ้าจะหากให้มีรายชื่อก็มาลงชื่อไว้เป็นบุญเขียนนามสกุลไว้เป็นกำไรได้เลยนะ ก็บอกครอบครัวที่มีรายชื่อรายนามนี้ก็พอสนมราคาที่เขาได้เป็นเจ้าภาพกัน เท่าไหร่นะสองศูนย์ศูนย์ศูนย์ เออถึงได้มีชื่อเออใครอยากมีชื่อก็ลงชื่ออย่างนี้นะ <laughs> อ่ะตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธานะเจ้าหน้าที่ไปบอกบุญกันว่าในการซื้อหรือศรัทธาจะซื้อพระไตรนะครับก็ซื้อได้เลยนะตามกำลังทรัพย์ตามท่าน นะนั่นก็คือพระไตรกฐินที่จะได้ประกอบพิธีในการทอดกฐินโดยของประธานในพิธีแต่ประธานใหญ่คือคุณอาจารย์วิชัยคดหิรัญและครอบครัวคดหิรัญนะครับเรานั้นเป็นเจ้าภาพบุญร่วมกันนะก็เรียกว่าเป็นกฐินสามัคคีที่จะได้ร่วมทอดกันนะครับหรือท่านที่ได้บูชาเช่าบูชาพระไตรกฐินและเครื่องอัฐบริขารบริวารอื่นๆไว้ก็ดีนะก็เป็นเจ้าภาพบุญร่วมกันอยู่แล้วฉะนั้นอานิสงส์เราเคียงกันได้รับอานิสงส์เท่าเทียมกันหรือท่านใดจะแจ้งความประสงค์ความจำนงจะเป็นเจ้าภาพเพื่อเสริมเติมตกแต่งในการที่จะได้เป็นเจ้าภาพในการทอดกฐินในครั้งนี้อีกเสริมอีกก็ได้นะ แล้วก็บอกว่าประเพณีปฏิบัติการในการทอดกฐินนะใครต่อยอดกฐินนะเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่และใหญ่ยิ่งนะ สมมติว่าอาจารย์วิชัยท่านมาห้าล้านนะสมมตินะเออท่านทำบุญกฐินห้าล้านนี่สมมตินะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะ เออหลังจากนั้นก็มีท่านกรรมการทั้งหลายเนี่ยช่วยกันนะต่อยอดอีกประมาณสักห้าสมมตินะได้อานิสงส์ครับและการทำบุญกฐินนะเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่และใหญ่ยิ่งเปรียบเสมือนว่าเราได้บวชพระภิกษุสามเณรในหรือหนึ่งรูปเลยในพระศาสนานะ ศาสนาพุทธก็คือนี่แหละเราได้มีเทศกาลงานบุญกฐินกันวัดเสาธงเก่าก็คือขออนุญาตที่ใช้วันเวลานี้แหละที่เป็นวันฤกษ์งามยามดีในการจัดทอดกฐินโดยการนำของอาจารย์วิชัยคชหิรัญนะครอบครัวคชหิรัญ ซึ่งท่านก็อยู่กรุงเทพมหานครแต่เช่าที่ปรากฏชื่อรายนามนั้นท่านเคยมาร่วมบุญทำบุญที่วัดเสาธงเก่านี้เป็นเวลาหลายสิบปีแล้วล่ะ และท่านก็บอกจะทำต่อๆไปอีกนะ ไม่ทิ้งนอกจากหลวงพ่อสมภารทิ้งท่านนะนะครับท่านว่านะ ก็คือเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราได้ร่วมกันนะวัดเสาธงเก่านั้นเป็นวัดที่น้อยๆนะ แต่อยู่ในใจของท่านเสมอเสมอ นะจะทำบุญจะนึกถึงวัดนะครับคราวใดก็เสาธงเก่าไว้ก่อนนะ ทุกครั้งทุกโอกาสที่มีงานบุญงานกุศลงานบวชงานประกวดงานประเพณีต่างๆแล้วเสาธงเก่าก็ได้กลับให้บริการท่านอยู่แล้วนะแต่สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ได้ดูแลท่านไม่ทั่วถึงก็ขออภัยด้วย นะครับเช่นเดียวกันนี้กรรมการกำลังไปบอกบุญในศรัทธาของท่านนะครับได้เดินทางไปบอกบุญในเช่าเช่า
สำหรับประธานทอดกฐินในวันนี้ก็คือท่านอาจารย์วิชัยคชหิรัญนะ พร้อมทั้งคณะ ได้ยอดจำนวน หนึ่งล้าน สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ก็ขออนุโมทนาบุญ สำหรับงานบุญทอดกฐินของวัดเสาธงเก่าในปีนี้ก็ขอ ลากันไปเพียงเท่านี้ฝากติดตามช่อง ไว้กับทุกท่านด้วย พบกันใหม่ อี พี หน้า ขออนุโมทนาบุญ